นิดนึง โอ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะช่องของ Little Ping Pong ต้อนรับเข้าสู่ช่วงใหม่ของเราค่ะนั่นก็คือช่วงรีวิวไปเรื่อยรีวิวไปเรื่อยเลยค่ะซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิว Cooler Box เป็น Cooler Box เก็บความเย็นกันค่ะช่วงนี้เป็นเทรนด์สายแคมปิ้งเขาจะแบบมาแรงเนาะหน้าหนาวๆไปกางเต็นท์นอนอะไรเงี้ยเราก็จะมารีวิวตัว Coolerbox IRON 35 ที่หลังจากหาข้อมูลมาแล้วนะคะเขาบอกว่ามันเป็นตัวใหม่ล่าสุดเพิ่งออกมาจากโรงงานอะไรประมาณนี้เดี๋ยวใครสนใจนะคะเดี๋ยวปองอาจจะทิ้งเพจที่ปองไปสั่งมาไว้ให้เดี๋ยวนี้เราจะมา unbox กันค่ะดูว่าตัวนี้เนี่ยตัว Iron 35 จริงๆแล้วจากที่ไปหาข้อมูลตัว Cooler Box มามันมีหลายแบบหลายรุ่นหลายไซส์หลายขนาดให้เลือกแล้วก็เก็บความเย็นได้แล้วแต่จะเลือกเนาะเราลองเลือกมาแล้วว่าตัวนี้มันเป็นตัวใหม่เผื่อใครแบบอยากหาข้อมูลนะคะเดี๋ยวมาดูกัน เริ่มต้นจากการเปิดกล่องของเราก่อน นะ คือแกะออกมาเขาก็จะซีลมาให้แบบนี้เนาะ ส่วนตัวไซส์ปองไม่อยากให้มันเสียเวลาเดี๋ยวปองไปแปะไว้ใต้คอมเมนต์ละกันนะคะตัวไซส์เดี๋ยวลองวัดให้นะคะในนี้ก็จริงๆปองว่ามัน ขนาดก็กำลังดีนะกำลังโอเค เนาะเดี๋ยวเราลองมาแกะดูข้างในกัน ไซส์ก็พอดีใส่รถเก๋งได้นะคะเผื่อใครไม่ได้ใช้แบบ SUV อะไรเงี้ย ใส่รถหลังรถเก๋งได้ ทีนี้ มาดูข้างหน้ากันบ้างดีกว่าค่ะ ข้างหน้าอ๋อที่จับเขาก็จะเป็นยางมันแข็งมาก ที่จับมันเป็นยางอย่างนี้ค่ะ ยังไงอ่ะอ๋อต้องดึงลงอ๋อ ข้างหน้านี่เขาก็จะเขียนไว้ Iron 35ก็เป็นชื่อนะ แล้วก็มีการแบบรับประกัน5 ปี ก็ใช้ไป แข็ง อ่ะอันนี้เป็นที่จับแล้วก็มาดูข้างหน้าก่อนตรงนี้เป็นที่เปิดขวดนะคะตรงนี้ เผื่อใคร เอาไปแคมป์แล้วก็ของหาย แล้วเขามีที่ล็อกกุญแจให้ข้างๆช่องจับสายจับเป็นสายเชือกนะคะเขาบอกว่าเป็นสายแบบกระจายน้ำหนักกระจายยังไงไปลองยก อ๋อ โอ้ กล้ามจะขึ้น คือมันยกได้สองแบบอย่างนี้ก็ได้ใช้เชือกก็ได้ ก็แล้วแต่สะดวกค่ะนะคะ สีนี้ที่ปองเลือกมาเป็นสีเบจค่ะ เพราะว่าเป็นสีที่ขายดีที่สุด มันบังหน้าปองอ่ะปองเหยียบหน่อยดีกว่า เป็นสีเบจนะคะ แล้วก็เปิดมาเป็นอย่างนี้อ๋อ หูหนา มันหนาอยู่นะ มันหนามากเลยอ่ะ อันนี้เขาไม่รู้เขาทำไว้ทำไม แต่ว่าข้างในค่ะเขาจะมีตะกร้า ช่องใส่ผักสวยๆ กินสลัดและผู้หญิงของเราแถมมาให้ แล้วก็ อันนี้คืออะไร เดี๋ยวเราแกะดู อันนี้ นี่อ๋อเป็นที่ใส่แก้วน้ำแบบแก้วเยติแก้วเก็บความเย็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ล็อกลงไปตรงนี้อ๋อพอดีเลยฝั่งนู้นใส่ได้ไหม ลองซิ อ๋อได้สองฝั่ง ก็ดีดีดีอ่ะอันนี้ดี อันนี้ดีวางอย่างนี้ได้แล้วก็ตะกร้า เลื่อนได้แต่ว่า อันนี้คือไม่มีช่องแบ่งนะคะใส่อะไรมันก็จะรวมกันหมดอยู่ตรงนี้แหละนะก็ลองเลือกเอา อันนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะใส่ สูงพอที่จะใส่ขวดแบบขวดน้ำขวดเบียร์อะไรอย่างเงี้ยน่าจะได้อยู่เนาะแล้วก็มันมีที่ปล่อยน้ำมาให้นี่ ตรงนี้ ชอบตรงที่มันมีที่ปล่อยน้ำนะคะมันหมุนแบบอย่างเงี้ย ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าเฮ้ยแล้วมันหมุนอย่างเงี้ยแล้วถ้าจุกมันหลุดแล้วมันหายไปลิงมาขโมยเลย
Da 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 da. It's the one and only D-O Double G. Da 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 da.
อย่างเงี้ยแล้วมันจะยังไงอะไรเงี้ยอ๋อมันแบบมันหมุนแล้วมันไม่หลุดมันหมุนแล้วมันเป็นอย่างนี้ เราก็มือใหม่เนาะมือใหม่สายแคมปิ้งนะคะก็เพิ่งแบบมันก็แบบดีเนาะแล้วก็แน่นด้วย ชอบ อ่ะ สำหรับปองนะปองถือว่าเนี้ยไซส์เนี้ยถ้าไปแคมป์จริงๆแล้วมันก็ ถ้าวัน2วัน3วันอย่างเงี้ยมันก็โอเคนะเพราะว่าจากที่ปองหาข้อมูลมามันเก็บความเย็นได้แบบค่อนข้างแบบยาวนานอะ3วัน up อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ใส่น้ำแข็งใส่เบียร์ใส่เครื่องดื่มอะไรไปส่วนใหญ่อาหารสดเราก็จะแยกใส่กล่อง Tupperware แยกไปอยู่แล้วมันก็จะป้องกันเรื่องกลิ่นได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็โอเคค่ะสำหรับปองนะปองรู้สึกว่ามันหนาดีแล้วก็เรื่องของความเก็บความเย็นก็ได้เยอะในราคาที่ 3,000 กว่า 3,800 อย่างเงี้ยมันก็โอเคนะสำหรับตรงนี้ อันนี้ค่ะเป็นชิ้นแรก <laughs> ที่ปองลองมารีวิวว่าเขาบอกว่าเป็นตัวใหม่เนาะ Iron 35 นะคะแต่ถ้าใครอยากให้ปองมารีวิวตัวไหนเนี่ยก็ลองบอกได้นะคะซึ่ง ปองเองก็ยังเป็นมือใหม่สำหรับสายแคมปิ้งนะคะใครที่ดูคลิปนี้ก็คอมเมนต์กันมาได้ว่าแบบอยากจะให้รีวิวอะไรเนาะถ้าไม่เหลือบากกว่าแรงไป <laughs> เราจะไปซื้อมารีวิวให้คุณผู้ชมนะคะซึ่งตัวนี้เราว่ามันโอเคกับประกันที่เขาให้มานะร้าน Happy Cool Cooler Box แล้วก็ตัว Maverick เขาให้มา 5 ปี โอเค แล้วเขาก็แถมตัวสติกเกอร์มาให้ด้วยค่อนข้างเยอะเผื่อแบบหลายๆคนชอบติดสติกเกอร์นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปติดสติกเกอร์กันแล้วก็ไปแคมปิ้งกันค่ะสำหรับการรีวิว ตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเพราะว่า คิดว่ามันคงไม่มีอะไรให้รีวิวหรอกอะตรงนี้ก็เป็นฐานที่ยกขึ้นมา ป้องกัน ความร้อน ในการโดนของมัน ซึ่งเราว่ามันโอเคมันแข็งแรงเนาะแต่ถ้าใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ไปดูในเพจละกันนะคะปองคิดว่ารีวิวคร่าวๆประมาณนี้ส่วนเรื่องไซส์เท่าไหร่ยังไงเดี๋ยวปองไปพิมพ์ให้ใต้คอมเมนต์ละกันคลิปนี้จะได้ไม่ยาวไปนะคะใครมีคำถามอะไรมาถามได้ในคอมเมนต์ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้ากับรีวิวไปเรื่อย Little Pingpong สวัสดีค่ะ